ไม่มีโหลดไม่มีโหลดตัวซ้ำปะเนี่ยเฮ้ย ย้ายแนวแล้วก็ต้อนรับปะเนี่ย ก็ดูเองแล้วนะ5ดาวแสงมืด ไป ขอต้อนรับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องnaklas ไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena โอ้โหและวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกๆคนนะครับมาจัดชุดใหญ่หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับที่5ดาวแสงมืดได้โผล่มาใน ID ผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห ประจักษ์แก่สายตาพี่ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็เลยมาจัด scroll แสงมืดอีก3ครับแล้วก็ scroll 4ดาว5ดาวแท้นะครับ scroll ตำนานโดยนะครับมีรวมทั้งหมด3ธาตุเลยเอ้ยไม่ใช่รวมทั้งหมด5ธาตุเลยนะครับเป็นน้ำลมไฟ แล้วก็มีแสงกับมืดเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรารับก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับอีเวนต์ตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมกล่องของขวัญสุดพิเศษนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับแจกหนักแจกจริงกันอยู่นะครับต้องมาร่วมสนุกให้ได้เลยนะครับวิธีในการร่วมกิจกรรมง่ายๆนั่นก็คือนะครับคุณเล่น dungeon ไคลอสนะครับผ่านด่านเนื้อเรื่องนะครับเข้า arena หรือ World Arena หรือบวกเนื้อหากิลนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยแยกหลุมมิติได้หมด4อันนะครับเงื่อนไขก็คือติ๊กถูก4ครั้งนะครับก็สังเกตรางวัลเลยด้านซ้ายก็จะเป็นเพชรกับ stamina นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นรางวัลพิเศษที่เปลี่ยนทุกๆวันนะครับนี่เลยนะครับคุณก็จะมาเปิดกล่องของรางวัลข้างล่างได้คัมภีร์แดงเห็นไหมครับซ้ายมือคัมภีร์ไฟอารมณ์ประมาณนี้และก็จะมีแต้มสะสมอีกครับตอนนี้ผมทำไป2วันแล้วก็คือ8แต้มนะครับผมมี rainbow นะครับเอาไว้อัพดาวนะครับผมแล้วก็มีคัมภีร์สุ่มสีทองนะครับแล้วก็มาด้วยคัมภีร์แสงมืดนะครับอย่าดูถูกคัมภีร์แสงมืดนะมันอาจจะมาใน ID ของคุณก็ได้นะครับแค่คลิกเดียวและอันนี้นะครับ skin สุดพิเศษเลยสำหรับวันนี้ที่อยากจะนำเสนอนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็น skin แบบ arc แสงที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยผมชอบมากๆเลยนะสำหรับ arc แสงแต่เราไม่มีไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาหา arc แสงดูดิซูมเข้าไปดูดิเจดโดดูดิโคตรเท่อะคือเท่มากๆเลยครับทุกที่เราจะเห็น arc ในแบบปิดหน้าปิดหัวใช่ไหมแต่ดูอันนี้ดิเช็ดเค แบบแตกต่างกันเลยนะคนละโทนเลยนะครับอันนี้แบบ angel นี่แบบ devil จ๋าเลยอะ โหอันนี้กับ phoenix แบบมีพลังแบบไฟโอ้โหอันนี้ผมว่าเป็น skin ที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ ใครมีน้ำนี่ซื้อไปทำเนียนได้นะเหมือนมีแสงแต่จริงๆเป็นน้ำนะครับผม เฮ้ยน้ำกับแสงแม่งคล้ายกันนะ แต่ปีกมันน้อยออกฟ้ากว่านะครับแล้วก็ลมนี่เป็นเหมือนสีทองมากกว่าผมว่านะโอ้ เชี่ยสวยมากนะครับผมโอเคต่อไปเป็นจักรพรรดิสายฟ้านะครับผมเป็นหมู่ดาวอยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็ผ้าคลุมก็เป็นดวงดาวด้วยข้างหลังดูดิอันนี้เป็นหมู่ดาวนะครับจักรพรรดิสายฟ้า นะครับแดด กากอย โอ้นี่มาแบบหุ่นยนต์เลย แล้วมีการเคลื่อนไหวด้วยนะที่ปีกนะสังเกตได้จะมีการแบบขยับนะครับมีการขยับที่ปีกด้วย Poison Master อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมชอบสุดก็คือตัวนี้แม่งเท่จริง ต่อไปเลยครับผมมาถึงเวลาของเราแล้วนะครับวันนี้เรามีอะไรกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเหมา ร้านค้านะครับเพิ่มเติมหน่อยนะแค่นี้เปิดแล้วมันยังไม่มันมือพอสมควร พอผมเปิดคัมภีร์แสงมืดไปแล้วผมอยากจะซื้ออันนี้มาเปิดครับแต่ว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่านะผมมา เรามีวันนี้เรามีอะไรกันบ้างมาดูนะครับผมเป็น 4-5 ดาวนะครับรวมทุกธาตุมีโอกาสออกแสงมืดด้วยนะครับแล้วก็มีคัมภีร์แสงมืด4เล่มเย็ดเค คัมภีร์น้ำคัมภีร์ไฟคัมภีร์ลมและก็มีคัมภีร์ทองอีก94นะครับต้องบอกว่าวันนี้มาเปิดกันเป็น100แพ็คเหมือนเดิมนะครับ100สกอร์เหมือนเดิมนะครับระหว่างที่เราพูดก็ที่เผลอไปเลยละกัน โอ้โหเงียบกริบเอลเลนเจอร์เอลเลนเจอร์ไปก่อนเลย1ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลัวสีทองกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีใครแวะมาไหมสำหรับรอบนี้ไป ยังไงครับผมสายฟ้ามาแบบเงียบมนุษย์กิ้งก่าน้ำยังเงียบเชียบอยู่โอ้ยอะไรอะดูไม่ทันเอ้ยทำไมสายฟ้ามันผ่าช้าจังอะโอ้ตายแล้วอดดูเลยสีดาวปลอมไปต่อ โอเคเพนกวินน้ำต่อไป แปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละผมไม่น่ากดออกเลยตอนแรกกระดวงผมดีอยู่แล้วเว้ยผมไม่น่ากดออกเลยอะ มาต่อเนื่อง79คลิปฟอนน้ำ โอ้โหมนุษย์หมาป่า ผมว่าแม่งเริ่มแปลกๆแล้วว่ะเริ่มแปลกๆเริ่มมีกลิ่นแล้วคลิปวิดีโอนี้หรือว่ามันบอกว่าคลิปวิดีโอที่แล้วได้ไปแล้ววะคลิปนี้ก็เลยแบบ มีกลิ่นแล้ววะไป ยังไงไม่มีอะไรนักพจน์ โอ้ย คาร์บอนไม่มีโหลดไม่มีโหลดตัวซ้ำมะเนี่ยเฮ้ย4ดาวโอ้ย เฮ้ยตัวนี้มันอยู่ในผสมหรือเปล่าสาวกังฟูเนี่ย กังฟูไฟ มันอยู่ในผสมหรือเปล่ากับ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 ฟังฟูไฟเด้งได้กังฟูไฟมาแล้วหนึ่งต่อเนื่องนะไป4ดาวมา2ตัวอยู่เลยนะครับนักพจน์เต๋า เพนกวิน ยังสลาแมนเดอร์ไฟ มนุษย์หมี68แล้วนะ นักล่าก้าวหัวลม มนุษย์หมาป่า กดต่อ66อันเข้าไปแล้วมาแค่2ตัว ต้องให้พูดได้ด่า5ดาว โอ้ยตัวนักมายากลอีกแล้วไอ้ตัวนี้เพิ่งเอาไปให้เขากินเนี่ย เพิ่งเอาไปกินครับตัวนี้มันไม่ได้ตัวมันกาก ไป ยังเงียบอยู่อาร์คไฟ โอ้ยรัวรัวรัว come on come on เฮ้ยตัวอะไรโอนี่เปล่าโอ้โอนี่น้ำโอ้แต่ว่ามีแล้วครับแต่ถือว่าก็ดีนะครับต่อเนื่อง โอนี่น้ำ เฮ้ยอุ้ย ผ่ารัวผ่ารัว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมีปืนด้วย ตัวอะไรอ่ะดูท่าเหมือนไม่เก่งสาวปืนโหด โอ้ยกำลังต้องรีบเปิดเลยกำลังมาเลยช่วงนี้กำลังแรงเลยกิฟฟอน เห็นเขาบอกนะครับในแชทผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าให้ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์110นะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิด110กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปเข้า110กันดีกว่าครับนี่ของจริงเขาอยู่ตรงนี้กันใช่ปะ จัดให้ กด โอ้ยเฮ้ย110เอาเรื่องมาก็จัดเลยอ๋อ เอาว่า ตัวตลกน้ำอ๋อตัวตลกผู้หญิงอะนะต่อไป จอมยุทธไฟ เอ้ยอย่ามาแค่นี้ดิไม่ทันดีใจเลย <laughs> ไม่ทันได้ตื่นเต้นเลยมาแค่นี้หรออ๋อดี จอมยุทธไฟ แม่มดจอมคาถาน้อยโดเรมี โอ้แฟรี่ไม่เป็นไร up skill ได้ และ ยังเงียบอยู่อัศวินเพนกวินอีก46แผ่นครับผมไป ผมว่าแปลกๆแล้วว่ะขออนุญาตแล้วกันนะกลับ109ดีกว่า สามไป ย้ายแนวแล้วก็ต้อนรับปะเนี่ยอ๋อตัวกากๆแบบนี้ นะครับนักรบยักษ์ เฮ้ยผมว่าย้ายแนวเปิดเนี่ยสูตรเขาโคตรดีเว้ย ย้ายเปิด2แนวนี้แหละ110บั๊กกำลังมาเลยเดี๋ยวคลิปนี้ออกเกมแก้แน่นอนไป ไป เจอกันไปละกูไปอยู่109ที่เคย109ที่เคยให้แสงมืดเราดีกว่า110มันไม่เคยให้แสงมืดเราเว้ย ไป ช็อตสิเพื่อนอินุกามิไฟ เพนกวินน้ำ อุ้ยเกลือจังวะ เลือกซ้ายขวา5ดาว โอ้โห รอบนี้ได้แต่ตัวแปลกๆครับผม sniper MK1 รอบนี้ได้แต่ตัวแปลกๆอ่ะ9 2ตัวติด2ตัวติด เฮ้ยเฮ้ยไฟฟินิกโอ้โหไม่ใช่ พลายไฟ มันจะ2ตัวหรือมันจะ3ตัวติดก็ไปดูกันเลย2ตัวติดว่ะโกเลมลม ยาอินุกามิ หมัดแมว อาร์คไฟ อย่างเงียบสิเพื่อน มัมมี่ ขอให้ได้ลุ้น โอ้ my god วันเนี้ยได้หลายตัวอยู่นะแต่ตัวละครที่ได้มาเนี่ยผมไม่คุ้นเลยอ่ะคือผมไม่คุ้นเลยว่ามันเซียนอ่ะ รู้จักโอนิตัวเดียวครับที่ยัง top form อยู่ รัวรัว109 of the best you know โอ้โห มากันแบบสำหน้ามือสังหารลม โอเลม เห็นเขาบอก100 ใบต้องได้5ดาวตัวหนึ่ง เฮียเลดนี่ใครเป็นคนทำวะดูคลิปกูดิ100 ใบ5ดาวตัวหนึ่งไม่เห็นจะโผล่เฮ้ยหรือจะเป็นตัวนี้ อานูบิสอานูบิสน้ำครับผม ต่อเนื่อง จะหมดแล้วนะ3 2สุดท้ายนะครับผม มันนึกว่าสุดท้ายกูหยอกนี่ไง หยิบบอลลม โอเคคัมภีร์ลมนะครับผม2อันกดไปเลย อย่างเงียบอยู่และ โอเครู้เรื่อง จะมาถึงไฮไลท์เราแล้วนะ กดเลยโอ้โห อิ่มน้ำ แฟรี่น้ำ จะเหมือนคลิปวิดีโอที่แล้วหรือเปล่าครับที่มันปูมาให้เกลือทั้งคลิปวิดีโอเพื่อที่จะออกแสงมืดมาให้เรา ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ กระโดดเลยนะถ้ามานะ ไป ผ่าหน่อยก็ได้ไหมเพื่อน โอ้แมมมอสแสง อีกสาวคัมภีร์ครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยยังไง5ดาวอีกปะเนี่ย โอ้โห ได้อยู่นะเป็นแสงครับ จากแสงเป็นจากแสงโอ้ย ใจแม่งแบบตึ๊บๆเลยอะเมื่อกี้นึกว่าจะมาอีกแล้วนะครับผมเนี่ยมือผมเนี่ยแม่ง มือนักเปิดแสงมืดเว้ยไป Oh my god ผ่านแสงและสุดท้ายแล้วนะครับถ้ามันจะออกมันก็ต้องมาตอนนี้แล้วนะครับไป เฮ้ยเฮ้ย กูเนี่ยมือแสงมืด5ดาวไปลูกพ่อ โอ้ มึงมานี่ดิไอ้เก้าอี้ไอ้สัตว์กูลุกเกอร์ไป2ทีโอ้โหนักธนูเวทมืดครับ มือพี่อ่ะมันเหมาะเฉพาะคัมภีร์แสงมืดพี่ไม่อยากจะลงเอามือของพี่ไปลงที่สกอร์ทองอ่ะมันไก่เมื่อกี้ได้5ดาว2ตัวในรับรองคลิปวิดีโอนี้ถล่มทลายช็อกกันหมด นะครับแต่ไม่เป็นไร5ดาวแสงมืดก็อยู่ในนี่อยู่ดีนะครับผมเขาบอกว่า 4-5 ดาวได้ทุกๆธาตุนะครับผมซึ่งผมอยากจะบอกว่ามัน5ดาวอยู่แล้วแต่จะเป็นแสงหรือมืดเนี่ย ก็ดูเองแล้วนะ5ดาวแสงมืด ไป ขอต้อนรับ ไอ้ยาบอลน้ำ บอลลมมา เอ้ยยา กูแตกวันนี้หมายเฟรนไอ้ยาลังกา เอาละครับผมและนี่คือกิจกรรมนะครับที่เราจะได้เจอกับพระเจ้านะครับผมแบบ Exclusive นะครับผมในวันที่ 24 นี้นะครับแจกของรางวัลมากมายด้วยนะครับสำหรับคนที่รอนะครับอยากเจอนะครับ ได้พูดคุยได้ร่วมสนุกกิจกรรมกันนะครับโอ้โหแล้วดูของแจกนี่มีในเงานี่น่าจะแบบของแรทั้งนั้นเลยนะครับผมก็รอติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์ถูกใจเพจก็ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมนะครับผมต้องอดใจรอไว้เลยนะครับ เอาละครับผมและภารกิจตามหาอาร์คแสงของเรานะครับก็ไม่สำเร็จในวันนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ EP หน้าถ้าอยากให้มีอีกนะครับมันยังมีคัมภีร์แสงมืดอยู่ให้ผมได้ซื้อมาเปิดนะครับซึ่งนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับและตอนนี้นะครับ Summoner World ก็มีกิจกรรมดีๆหลายอย่างมากมายเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะสัมผัส feeling นะครับเปิดเองแบบนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็ดวงดีไม่แพ้ผมอย่างแน่นอนนะครับดาวน์โหลดได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอณตอนนี้เลยครับแค่เลื่อนมานิดเดียวนะครับกดดาวน์โหลดแล้วมาจอยกันในเกม Summoner War Sky Arena ครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกัน